รู้หรือไม่ความเป็นมาของการฝึกคอบร้าโกลด์เริ่มต้นจากอะไร
การฝึกคอบร้าโกลเป็นการปฏิบัติการร่วมผสมทางทหารที่สำคัญระหว่างกองทัพไทย กองทัพสหรัฐอเมริกา และกองทัพมิตรประเทศที่ดำเนินการมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีความสำคัญต่อเสถียรภาพในภูมิภาค จนเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับภูมิภาค และระดับนานาชาติ โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ และในพื้นที่ขัดแย้งต่างๆทั่วโลก โดยในปี 2499 ได้มีการริเริ่มฝึกยกพลขึ้นบก ระหว่างกองทัพเรือไทย กับกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐ ซึ่งต่อมาในปี 2525 ได้มีการบูรณาการการฝึกอื่น ๆ ที่มีอยู่เข้าด้วยกัน โดยกองทัพอากาศได้มีการจัดหน่วยรบพิเศษ เข้าร่วมการฝึกด้วย และใช้ชื่อว่าการฝึกคอบร้าโกล 82 ต่อมากองทัพบกได้จัดส่งหน่วยรบพิเศษเข้าร่วมการฝึกทำให้การฝึกคอบร้าโกล 83 ตั้งแต่ปี 2526 เป็นการฝึกที่มีกำลังพลจากทุกเหล่าทัพเข้าร่วมการฝึกเป็นครั้งแรก จากการที่ฝึกคอบร้าโกลมีการพัฒนาอย่างกว้างขวาง และมีกำลังพลจากทุกเหล่าทัพเข้าร่วมการฝึก กองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้เข้ามาเป็นหน่วยรับผิดชอบ ในการจัดการฝึกร่วมกับกองทัพสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ตั้งแต่ปี 2529 ภายใต้รหัสการฝึกคอบร้าโกล 86 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน การฝึกคอบร้าโกลแบบทวิภาคีระหว่างไทยสหรัฐดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2499 จนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะฝึกหน่วยทหารในการปฏิบัติการรบตามแบบ โดยใช้กำลังขนาดใหญ่ ระดับกองทัพน้อยที่มีการจัดกำลัง เป็นกองกำลังเฉพาะกิจร่วมผสม เข้าปฏิบัติการรบในยุทธบริเวณ โดยหมุนเวียนตามกองทัพต่างๆ การฝึกคอบร้าโกลในปี 2543 ซึ่งเป็นการฝึกคอบร้าโกล 2000 ในการฝึกปัญหาที่บังคับการได้เพิ่มประเทศที่ 3 ขึ้นมานั่นก็คือ สิงคโปร์ เข้าร่วมการฝึกโดยปรับสถานการณ์ฝึก จากการฝึกการรบตามแบบ เป็นการฝึกปฏิบัติการเพื่อสันติภาพ ภายใต้กรอบของสหประชาชาติ และในปีเดียวกันนี้มีการเชิญประเทศต่างๆ เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกตามโครงการต่างๆ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นโครงการเสนาธิการผสมร่วมเพิ่มนานาชาติ เพื่อลดความหวาดระแวงของประเทศต่างๆ จากการเปลี่ยนแปลงในปี 2543 ซึ่งในขณะเดียวกันกับการส่งกำลังทหารไทยเข้าร่วมปฏิบัติในภารกิจรักษาสันติภาพในตีมอร์ตะวันออก ขณะนั้นการฝึกปัญหาที่บังคับการหรือว่า CPX มีการพัฒนารูปแบบโดยการขยายความร่วมมือในลักษณะการเพิ่มประเทศที่เข้าร่วมการฝึกจาก 3 ประเทศ เพิ่มเป็น 5 ประเทศ และได้มีการนำระเบียบปฏิบัติประจำของกองกำลังผสมนานาชาติ ซึ่งเป็นการพัฒนาโดยกองทัพสหรัฐ และมิตรประเทศในการปฏิบัติการเพื่อสันติภาพ มาใช้เป็นกรอบแนวทาง และเริ่มมีการพิจารณาการฝึกในวงรอบ 2 ปี หรือที่เรียกว่า Light Year and Heavy Year ในการฝึกปัญหาที่บังคับการโดยฝ่ายสหรัฐหมุนเวียนนำกำลังนาวิกโยธิน เข้าทำการฝึกสลับกับกำลังทหารบก เดิมหน่วยละ 2 ปี และขยายการฝึกรูปแบบจากทวิภาคี เป็นพหุภาคี ซึ่งมีขอบเขตการฝึกประกอบไปด้วย การฝึกปัญหาที่บังคับการ การฝึกภาคสนาม และโครงการช่วยเหลือประชาชน จากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว กองทัพไทยจึงได้มีการหมุนเวียนเหล่าทัพเข้าร่วมจัดตั้งกองบัญชาการกองกำลังผสมนานาชาติ แทนกองบัญชาการกองกำลังเฉพาะกิจร่วมผสม ทั้งนี้วัตถุประสงค์ของการฝึกคอบร้าโกลด์ก็เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีระหว่างมิตรประเทศที่เข้าร่วมการฝึก รวมไปถึงเพื่อเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในอำนวยการยุทธร่วมผสม สามารถประยุกต์ใช้กำลังรบในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ได้ และเพื่อที่จะใช้เป็นระเบียบในการปฏิบัติประจำของกองกำลังผสมนานาชาติ ในการฝึกคอบร้าโกลด์อย่างเป็นประจำจนถึงปัจจุบัน สำหรับใน EP ต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไรและอยากรู้อะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ